สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักของยายจีทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ทั้งเก่าและใหม่ ก็ดีเนาะจ้ะที่เขามา ชมหรือมาเบิงในช่องสไตล์ยายจีเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ยายจีตอนยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน และขอขอบคุณทุกทุกท่าน ที่เข้ามาดูและมาชมในช่องสไตล์ยายจินะจ๊ะ ยายจิเป็นช่อง ที่ หาแนวทางดีๆเด่นๆดังๆอาจารย์ ดังๆนะคะแม่นๆปังๆมาลงให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามา เบิ่งในช่องสไตล์ยายจิเนาะค่ะเนาะ ยายจิกะหวังว่าอยากให้พี่น้องทุก ท่านที่เข้ามาเบิ่งมีโชค นำยายจิเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นยายจิกะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามเด้อจ้ะเข้ามาเบิ่งเลยกะ เสี่ยงโชคดู ว่าแต่ละอาจารย์ที่ยายจิลงน่ะ มีดวงกับ เอฟ ซี บอ แต่อาจารย์ที่ยายจิเอาลงแต่ละท่าน ก็มีแต่อาจารย์ดังๆอยู่เด้จ้ะ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะดังจะเด่นจะแม่นแต่บางงวดก็มีเข้ามีหลุดนะจ๊ะเพราะ ว่า เพิ่นเป็นสูตรจ้ะ เป็นสูตรบ่ได้นั่งเอาบ่ได้นั่งสมาธิเอาจังซี่นะจ๊ะ ไม่ได้นิมิตเลขมันนิมิตเลขโชคให้แบบนี้จ้ะไม่ได้มีเลขธูปจังซี่นะจ๊ะแต่เป็น อาจารย์ที่ ทำสูตรขึ้นมาล้วนๆอย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็มีเขามีหลุดเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นก็เข้าใจอยู่แล้วล่ะเพราะว่าทุกท่านเพิ่นก็ติดตามแต่ละอาจารย์อาจารย์แต่ละอาจารย์ ได้มาไม่เหมือนกัน บางท่านก็ได้มา สูตรตามสูตรบางท่านก็ได้มาแบบนั่งฝันนอนฝันแบบนี้นะจ๊ะบางท่านก็ไป เอาตามต้นไม้จอมปลวกอย่างที่ชนะจ้ะต้นไม้จอมปลวกแบบนี้ แต่ละท่านนะไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่อาจารย์ ไผสิปังไผสิเด่นไผสิได้มาไปแล้วอาจารย์เพิ่นก็หาสุดๆเลยจ้ะ หาทุกวิธีทางที่จะเอามาลงในช่องแต่ละช่องที่อาจารย์ เป็นอาจารย์ที่จะคิดแบบว่าเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์สินะจ๊ะอาจารย์ก็ เอามาลงในช่องแต่ละช่อง อย่างยายจีน่ะก็ขออาจารย์ขออนุญาตทุกอาจารย์ ขอมาลงหนึ่งสินะจ๊ะแต่จะถูกหรือผิดหรือจะเป็นจังไดก็แล้วแต่ขอให้ เอฟ ซี พิจารณามันก็มีเข้ามีหลุดนะจ๊ะบางอาจารย์ก็เข้าติดๆแล้วก็มาผิดจังสินะจ๊ะ ขอโทษด้วยจ้ะ <coughs> โอ้ยจะมันเป็นไรดอกข้อก็ดี <coughs> มันเย็นเย็นจ้ะพี่น้องทั้งพี่น้องเย็นอยู่ว่าอากาศมื้อนี้เย็นเพราะยายจีน่ะเป็นคนถ้าว่าเย็นก็เย็นจนคอ บ่บ่ออกคอแห้งจังซี่นะฮ้อนหลายก็ ก็เมื่อยจังซี่นะจ้ะ อาการมันแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะยายจีถึงขาดสมุนไพรบ่ได้ยายจีต้องอยู่ได้ด้วยสมุนไพรอย่างเดียว จ้ะแต่หมอยายจีก็ไปอย่าไปใจว่าบ่แม่นไปยายจีกับหมอเป็นประจำของยายจีอยู่ จังซี่นะจ้ะ แต่เฮาก็ เป็นทางเลือกเนาะจ้ะเป็นทางเลือกเฮาก็ทั้งยาหมอด้วยสมุนไพรด้วยแบบนี้นะจ้ะคู่กันจังซี่นะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวยายจีจะให้เบิ่งเนาะ ของอาจารย์คุณพ่อเสริฐนำโชคเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเสริฐเนี่ยเป็นเลขไทยเนาะจ้ะเป็นหวยไทยรัฐหวยรัฐบาล ให้พี่น้องเสี่ยงโชค ทางรัฐบาลเด้อจ้ะเด้อลอตเตอรี่นะจ้า ยายจีบ่ได้แนะนำหรือว่าบ่ได้สนับสนุนได้จ้ะแต่ ยายจีเอาลงเพื่อเป็นแนวทางเพราะว่า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกะ กะมักโม่อยู่แล้วจ้ะ คนไหนที่ชอบโมยายจีก็ลงให้เฉพาะคนที่ชอบโมนะจ๊ะ คนเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่เบิ่งอยู่แล้วเพิ่นบ่มักโมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นยายจีก็หาลงมาให้ เอฟ ซี เพิ่นที่ มักทางนี้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง ให้เบิ่งได้จีจะให้เบิ่ง งวดของ วันที่หนึ่ง มีนาเนาะจ้ะเนาะอา อาจารย์พ่อเสริฐนำโชคนะเพิ่นก็ลงให้ได้จี ส่งให้ยายจี แต่นานแล้วจ้ะแล้วยายจีก็คือจังว่า ถ้าพี่น้องได้เบิ่งช่องยายจียายจีลงไป ก่อนหน้านี้หลายมื้อเลยเนาะจ้ะเนาะหลายวันแล้วจ้ะ ให้ดูก่อนนะจ้ะเนาะไอชุดแรกของพ่อเสริฐเนาะจ้ะ ถึงแม้ว่ายายจีกล่องยายจีจะบ่เต็มเลยเด้อจ้ะเพราะว่ามันยาวจ้ะมันเขียน อันนี้เนาะจ้ะเนาะมันยาวสุดกระดาษเลยจ้ะ เดี๋ยวยายจีจะเลื่อนเลื่อนก่อนเด้อจ้ะจะปรับกล่องก่อนจ้า เฮ็ดจังไดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ยายจียกกล่องก่อนจ้ะ โอ้ย ยังบ่ได้อีกเนาะพี่น้อง โอ้ยจะเฮ็ดได้เนาะบัดนี้เนาะ เบอร์โทรของคุณพ่อก็เลยสิบ่เห็นเนาะจ้ะเพราะว่า มันเต็มแล้วยายจีก็บ่เก่งทางโทรศัพท์ในปานใดเนาะจ้ะเนาะ สิให้เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ เอาแบบใกล้ๆเลยนะจ้ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อจ้าอันนี้ เป็น ของพ่อเสริฐเนาะจ้ะเนาะนำโชคที่เพิ่นส่งมาให้ยายจีลงก่อนหน้านี้เนาะจ้ะเนาะ ตัวเด่นศูนย์ห้าหก วิ่งรูดนะจ๊ะหกกับศูนย์ ตัววิน หน่วยเด้อจ้ะเน้อหน่วยเพิ่นเด้อห้าหกเก้า อะไรวะ <laughs> โทษเด้อจ้ะที่ว่าบ่เพราะกันเลยจ้ะ อะไรเนาะ เก้าสาม ห้าหกเก้าสามบ่พี่น้อง โอ้ยยายจีก็เฮ็ดเองยายจีก็เบิ่งบ่ออกนะจ๊ะเก้าสามจ้าห้าหกเก้าสามตัววินเพิ่นก็จะมีโอ้ยโทรศัพท์ก็ติงเด้อจ้ะ <laughs> ตัววินเพิ่นให้วินกับตัวหน่วยเนาะจ้ะเนาะหน่วยน่ะก็ซื้อศูนย์กับเจ็ดจ้า คุณพ่อเพิ่นเม็ดเดียวนะจ๊ะห้าสองสาม ตัวเด่นสามตัวเพิ่นก็หกสามสามศูนย์ห้าสอง ตัวเด่นก็มีสามเจ็ดบนนะคะหกหก ห้าห้าหก ล่างก็มีหกศูนย์สามสามเด้อจ้ะ เจ็ดศูนย์จ้า แกมาเจ้าได้จ้า เดี๋ยวจะจี้จ่ายเบิงโค้งสุดท้ายของคุณพ่อเด้อจ้ะ คุณพ่อเสริฐส่งมาด่วนๆเลยจ้าโค้งสุดท้าย เดี๋ยวเบิ่งเลยเด้อจ้า นั่งตรงนี้ลูกอ่ะ ผมพี่น้องเอ้ยบอกนี่นะวันใส่หยังผมจึงจะบ่ล่วงจ้ะ ผมยายจีน่ะล่วงล่วงหรือสระผมบ่ถูกยี่ห้อบ่แชมพู โค้งสุดท้าย อืม พ่อบอกว่าเข้าตามทาง ตรงตรง เอฟ ซี ต้องเข้าใจพ่อว่าเด้อจ้ะเข้าตามทางตรงๆก็หมายความว่า เลขมิถิมาของพ่อนี่งวดโค้งสุดท้ายนี่จะเข้าตามทางตรงๆนะคือจะเข้ากับเลขชุดพ่อเด้อจ้ะ ยายจีคิดว่านะจ้ะ รัฐบาล อันนี้เขียนตามพ่อเพิ่นเขียนมาหายายจีเด้อจ้า รัฐบาลสัญจร ยายจีกะลอกตามพ่อเด้อจ้ะ เอาตามพ่อทุกตัวเลยจ้า พ่อ เสริฐ นำโชค ขอบคุณคุณพ่อเสริฐหลายๆเด้อจ้ะที่บ่ทิ้งยายจีเด้อจ้ะเด้อ มีแนวทางดีๆพ่อเขาก็ส่งมาให้ตลอดจ้ะ ขอบคุณคุณพ่อนะคะ ที่นำแนวทางมาให้ยายจิ ลงช่องสไตล์ยายจิเด้อจ้ะพ่อเด้อ เลขมีที่มานะจ๊ะ เลขมีที่มาของพ่อเด้อ ถ้า เอฟ ซี ชอบและถูกใจเนาะจ้ะเนาะกดไลค์กดแชร์ติดติดตามกดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะสามตัวพ่อเด้อจ้าห้าเจ็ดเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด บน บนเด้อจ้า เจ็ดเจ็ด เขากับเลขพ่ออยู่เด้เลขชุดพ่อนะจ๊ะ อย่าพลาดเด้อจ้า โค้งสุดท้ายพ่อเลยนะคะ ส่งมาให้ด่วนๆเลยจ้า พ่อเพิ่นกระเด็นมาเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด สิบเจ็ด เตรียมแคป เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า โอ้ยบอกพี่บอกสึกตลอดเนาะยายจีก็ดีสมว่าบ่เก่งภาษาไทยอยู่เนาะภาษาลาวกัน <laughs> ยังบ่เก่งอยู่ปานใดจ้าเพราะว่าถ้าสิเว้าภาษาบ้านยายจีอย่าย้านพี่น้องบ่ค่อยเข้าใจนะนะจ้า บางทีคำเว้าก็บ่ค่อยบ่ค่อยเข้าใจนะมันบ่อยาก มันแตกต่างกันระดับพื้นที่นะจ้ะ การคำเว้านะจ้ะ ยายจีก็พยายามตั้งใจเว้าจะให้พี่น้องเข้าใจจะพูดไทยมั่งลาวมั่งเด้อจ้ะเด้อ ผสมปนเปกันไปเด้อจ้า ล่างนะจ๊ะห้าสองสามสองศูนย์หก สิบหกจ้า คุณพ่อเด่นมาเนาะจ้ะเนาะ ห้าสอง ศูนย์หก เด้อจ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า ให้แค่ให้เป็นแค่แนวทางเด้อจ้าสิซื้อทันบ่น้อ รัฐบาลนี่น้อพี่น้อง ยายจิก็สนับสนุน รัฐบาลนะจ๊ะ แต่ซื้อบ่ทันก็จำเป็นเลยเนาะพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นก็ส่งมาให้ด่วนๆเลยจ้า โอ้ยเบอร์คุณพ่อก็จักสุใดเนาะจ้ะเนาะเอาถ้าเบิ่ง เดี๋ยวจิยังหาเบอร์คุณพ่อบ่เห็นเนาะจ้ะ มีหยังก็โทรหายายจิเด้อจ้ะเด้อทั้ง สุขภาพ แนวทางเด้อจ้า อยากลงช่องสไตล์ยายจิยายจิขอลงน้ำในเด้อจ้า ทุกอาจารย์เด้อจ้า ขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะจ้า ส่งแนวทาง มาลงช่องสไตล์ยายจิได้โทรมาได้เด้อจ้า สุขภาพด้วยนะคะปรึกษาหารือได้นะจ๊ะ เดี๋ยวงวดหน้าเด้อคลิปหน้ายายจิจะ เอาเบอร์โทรพ่อเสริฐเนาะจ้ะแต่ เอฟ ซี ทุกท่านบางท่านเพิ่นกะ ติดตามพ่อเสริฐมาโดยตลอดกะ เพิ่นก็จะได้เนาะจ้ะเนาะเบอร์โทรของคุณพ่อเสริฐนะจ๊ะ แคปมาจอได้จ้า มาด่วนๆนะจ๊ะ ให้แค่เป็นแนวทางนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ